เห็นตัวเลขที่รถที่ขับมาอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเลขอันเนี้ยมีสุนัขขึ้นนะคือมีพระทักว่าครูเดียวมีองค์
องค์
เคยมีเหตุการณ์แปลกๆก็คือว่าเดินอยู่ข้างถนนแล้วมีรถคันนึงวุบเข้ามามีผู้ชายสองคนมาจอดรถเก๋งแล้วเหมือนเปิดประตูจะดึงแต่พอเราหันหน้าไป ไปเลยเพราะเคยช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายมา สิบกว่าคนที่รถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วสมองเปิด
อย่างครูเดียวมีของอะไรอยู่ในตัวไหมถึงได้สามารถดูได้เลยฮะ
เชื่อไหมหมอดูยังไม่ทันทายเลยว่าไพ่ตัวนี้เป็นอะไรครูเดียวพูดแทนหมอดูได้ก็จะเห็นหน้าแก่ถ้าตีไม้คุยกับครูเดียวบ่อยๆจะเห็นสักพักหน้าครูเดียวจะเปลี่ยน อันนี้คือคนที่มาดูดวงแล้วบอก พอทำพิธีทุกครั้งนะครูเดียวก็จะป่วยหนัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกคนเลยฮะหลายๆคนอาจจะงงวันนี้เรามาถ่ายรายการกันครับผมรายการของเราต้องบอกก่อนว่าจะพาทุกคนนะครับเข้าไปถึงศาสตร์ของความเชื่อ ต้องเข้าใจก่อนนะศาสตร์ของความเชื่อนะครับผมในเรื่องราวต่างๆนะครับของไสยศาสตร์นะเรื่องราวของความลึกลับอ่าลี้ลับลึกลับต่างๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะครับการเสริมดวงชะตาการเสริมมงคลด้วยนะฮะ
ไสยศาสตร์ ลี้ลับ การเสริม อืมเสริมให้ชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยให้ปังๆ
ใช่ ซึ่งรายการของเราก็คือพาไปมูกับครูเด
พาไปมูกับครูเดียีวค่ะ
ยวครับผมอ่า
อืม
หลายๆคนอาจจะรู้จักมาอยู่แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไงครับแต่ว่าอย่างนี้พี่นั่งข้างๆคือใครเดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่า
อืม อืม สวัสดีนะคะครูเดียวนะคะครูเดียวเนี่ยจริงๆก็เป็นคุณครู
อืม
หลายๆคือหลายๆคนงงเอ๊ะทำไมถึงเรียกครูเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นครูสอนมาหลายๆที่เลยแต่ก็แล้วก็ทำมาหลายๆธุรกิจแต่ว่าสุดท้าย
อ่ะ อ๋อ
ทุกวันนี้มาดูดวงได้ไงก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ
นั่นติอันเนี้ยผมอยากรู้
อยู่ดี เอออยู่ดีมาทางเกี่ยวกับไสยศาสตร์ได้ยังไงก็ยังงงๆเหมือนกันนะ
เริ่มต้นยังไงอ่ะครู
ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นก็คือตอนม.ปลายอะ
ฮะ
ที่เริ่มเห็นตัวเลข เริ่มเห็นตัวเลขแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าใครที่มีปัญหากับเราชีวิตเขาก็แบบ drop ๆเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยตัวเลขเช่นเห็นเห็นตัวเลขที่รถที่ขับมาอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเลขอันเนี้ยมีสุนัขขึ้นนะมีแบบเหมือนหมา
ทักเลยหรือ
ทักเลยซึ่งแบบบางคนซึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้จักคนที่เขาขับรถคันนั้นนะแต่พอถามเราใช่แล้วก็ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือรถที่บ้าน ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลยไม่ได้เลี้ยงสุนัขไม่เลี้ยงอะไรเลยแล้วน้องชายใช้ปรากฏว่าแล้วเราก็บอกว่า รถเนี้ย มีหมาขึ้น ปรากฏน้องชายบอกว่าแฟนของน้องชาย เลี้ยงสุนัขแล้วป่วยก็เลยพาไปหาที่คลินิกก็อุ้มขึ้นรถ คือเราเห็นหมดเลยแล้วก็รถคันนี้รู้เลยนะทั้งๆที่ผู้ชายขับแต่เราบอกเจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงจริงๆนี่คือเรื่องจริงเลยไมค์
อืม
เป็นไง
หน้าตาดูกังวลหน้าตาดูกังวล
<laughs> ทีม ทีมงานกังวลกันแล้ว
กังวลนะจ๊ะบอก
<laughs> ทีมงานกังวลไหม
อย่างนิดนึง
กังวลนิดนึง
นะฮะอ๋อแล้วอย่างเงี้ยอย่างครูเดียวมีของอะไรอยู่ในตัวไหมถึงได้สามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมีพระทักว่าครูเดียวมีองค์
องค์
เออทุกคนบอกว่าครูเดียวมีองค์ เราก็องค์อะไรวะเราก็งงนะคือบางครั้งก็ยังงงอยู่ว่าองค์อะไรนะแต่คือคนที่รู้จักครูเดียวอ่ะจะเห็นชัดเลยคือเริ่มต้นนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองมีองค์
เออ
ต้องเริ่มย้อนกลับไปตอนเด็กก่อนว่าตอนเด็กเนี่ยเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นเด็กเออใช้ชีวิตธรรมดาประมาณ แปดเก้า ขวบอะไปขึ้นรถกระบะที่คุณพ่อขับแล้วเอาเออเจอเอารถจักรยานขึ้นไปนั่งด้วยความที่อยากเป็นนางงามไง
ฮะเดี๋ยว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 ใจเย็นๆเราอย่า
คือว่า คืออยากเป็นเทพีสงกรานต์ที่เขาขึ้นที่เอาโบกมือบนรถกระบะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอันนี้มันไม่ใช่เก้าอี้ที่ว่าไปนั่งแต่มันเป็นจักรยาน
อ่ะ แล้วยังไง
จักรยานที่ว่าเป็นขาตั้งที่มันเอียงอ่ะ
อ่า
อ่านึกออกใช่ไหมคะเออแล้วก็ขึ้นไปนั่งแล้วตอนที่คุณพ่อโค้งเลี้ยวตัวเราลอยตกจากรถลงมาเลยนะตีไม้โดยที่คุณพ่อแม่ไม่รู้แต่พี่สาวเห็นพี่สาวจะคว้าขาพี่สาวไปติดที่ล้อจักรยานมั้งแล้วแล้วแล้วเออพี่เลี้ยงที่อยู่บนรถก็เลยทุบรถตึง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 ให้จอดแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราลอยเป็นอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
ตั้งเดียว อยากคุยกับคุณพ่อก่อนคุณพ่อไม่ได้ยินเสียงตุ๊บอะไรเลยเหรอ
<laughs> ไม่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตุ๊ก
หรืออะไร
เออไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่รู้อะไรเลยแล้วเชื่อไหมไฟช็อตดับเลยอะ ดับไปเลยตีไม้แบบครูเดียวแบบนอนลงไปหมอบเงี้ยแก้มจำภาพตัดไปเลยเราคิดว่าเราน่าจะตายไปแล้วด้วยตอนนั้นแล้วอยู่ดีก็ฟึบขึ้นมาเลยแล้วก็ลุกเดินไปที่รถเองแล้วตอนที่เดินนั้นคือพ่อกับแม่แล้วคนมาลุมจับเออพี่สาวขึ้นรถแต่ไม่มีใครจับเราเลย
ภาพตัด
แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาไปโรงพยาบาลหมอก็บอกไม่เป็นอะไรแล้วพอหลังจากนั้นก็ที่ว่าที่เมื่อกี้บอกไงว่าเป็นเออที่มาที่ทำให้ครูเดียวเห็นตัวเลขเยอะมาก บอกใครไม่ได้ด้วยไม่เคยเรียนด้วยนะเห็นแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ใครบอกมานี่จะเห็นหมดเลย รู้เลย
อ๋อ
เคยไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ที่แบรนด์ยี่ห้อหนึ่ง เจ้าหน้าที่เขาถาม เราไปคัดโทรศัพท์ให้คนที่มาดูดวง เอ่อทางเจ้าเจ้าหน้าที่เขาช่วยหาให้ตัวเลขเขาถามพี่หมอดูที่ไหนให้ดูบอกว่าไม่มีหมอดูพี่นี่แหละ พี่ดูเป็นเหรอบอกเขาเอาเบอร์มาให้ดูแล้วเราก็พูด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 คราวนี้มาต่อคิวกันเต็มเลยค่ะ
ดูเอง สักเบอร์หนึ่งฮะตอนนี้เหมือนอยากจะเปลี่ยนเบอร์
ว้าว
<laughs> แล้วมีอีพีไหนเปลี่ยนเบอร์ไหมฮะร่วมกับมีใช่ไหม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ มี
เออเออเออเอาเอานะเอานะ อี พี หน้าเลยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยเนาะเออเออเอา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 
เดี๋ยวจะเลย เอาวีหน้าเลยนะโอเคจะเปลี่ยนเบอร์เลยนะ
อี พีหน้าเลย เปลี่ยนเบอร์เลย
เนี่ยก็คือก็จะเห็นตัวเลขเนี้ยจะเห็นชัดมากแล้วก็เวลาเห็นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครจนพระมาทักว่าเรามีองค์เริ่มมีองค์เริ่มเห็นว่าเป็นรูปผู้ชายจน
เออเออหนูว่าเราจะถามเลยว่าองค์อ่ะเป็นยังไงหลายคนเขาพูดอยู่นะ
จะถาม ซึ่ง ตัวเองไม่เคยเห็นนะแต่สัมผัสได้ว่ามีคนอยู่กับเรา
ครับ อย่างอย่างครูเดียวดูดวงให้เนี่ยอย่างครูเดียวก็ดูของไม้ในบางส่วนนะฮะ
อืมอืม
ทีนี้อยากรู้ว่าครูเดียวถนัดศาสตร์ไหนบ้างอะไรบ้างบางคนก็จะเป็นไพ่ยิปซีอย่างตะกี้ก็บอกไพ่ป๊อกบางคนก็ดูดวงเป็นกงเป็นกราฟใดๆใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า อ่า เออ ครูเดียวเอาจริงมาติไมายไม่ได้โม้นะ ดูได้ทุกศาสตร์เลยไม่เคยเรียน แล้วเคยนะ คือศาสตร์ไม่ว่าที่สีไม้บอก ไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีเวลาไปดูดวงสมมติตัวเองชอบดูดวงไงชอบไปให้คนอื่นดูให้
จ้ะ
เชื่อไหมหมอดูยังไม่ทันทายเลยว่าไพ่ตัวนี้เป็นอะไรคุณเดียวพูดแทนหมอดูได้ ไม่เคยเรียนนะ อันนี้หนึ่งหรือกราฟ กราฟชีวิตเนี่ย ไปขอเขาเรียนมานะ จริง ๆเขาบอกต้องเรียนทั้งชีวิตนะแต่ไปแค่วันเดียวแล้วก็หลังจากนั้นเขาให้ตำรามาก็ไม่เคยใช้อีกเลย มันมาจากปู่เรียนให้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีแม้กระทั่งไพ่แก้กรรม เราเห็นคนใช้เยอะมาก แล้วเราโทรไปสั่ง ทางคนเขียนไพ่เลยนะเขาส่งมาให้ ปรากฏว่าเราก็ใช้ไม่เป็นไงไม่รู้ว่าไง ก็เลยโทร search ดูว่าใครสอนมั่ง ก็ให้เขามาสอนจ้างมาสองคนเลยนะ ทั้งสองคนคนละ เขาบอกว่าใช้เวลาเรียนประมาณสามวัน แต่เขาเรียนเราเขาสอนเราแค่ครึ่งวัน ที่เหลือมานั่งคุย
นอกจากศาสตร์ต่างๆดูต่างๆ แล้วถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีอยากจะรวยอยากจะนั่นแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่ๆเราแบบ เฮ้ยไม่เดี๋ยวจะโดน รถชงรถชนอย่างเงี้ยมันมีต่อแบบ
ต่อชีวิตต่อชะตาพิธีใช่ไหม
เออ ทำได้ไหมครูเดียว
คือไม่ค่อยอยากรับทำพิธีให้ใคร หนึ่งพอทำพิธีทุกครั้งนะ ครูเดียวก็จะป่วยหนัก ป่วยเยอะตอนนี้ทุกวันนี้ทำให้แค่คุณพ่อคุณแม่ที่ชัดเจนแล้วก็คนในบ้านเพราะเคยช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายเนี่ย สิบกว่าคนที่รถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วสมองเปิดนะ แล้วแล้วที่เขาบอก
โอ้ยเสียวหัว
ที่ว่าหมอบอกว่าไม่รอดนะ แต่ทุกวันนี้ทุกคนที่ครูเดียวบอกว่าครูเดียวจะช่วยนะรอดทุกคน
สุดปังโห
อื ม
เรื่องราวชีวิต
ยังมีอะไรอีกเยอะนะ
โอ้ยอย่าลืมติดตามอยากรู้แต่ต้องติดตามไปเรื่อยๆเขาจะไม่ดูเราแค่
อยากรู้อีกป่ะอยากรู้อีกป่ะ <laughs> ติดตามต่อไปเรื่อยๆ มีอีกเยอะมากใช่ <laughs> โอเค
อีพีเดียวเรามีอีกหลาย อีพี
เยอะมากจริงๆเรื่องราวแล้วเรื่องจริงทั้งนั้นเลยไม่ได้โกหกไม่ได้แต่งด้วยของคุณเดียวเรื่องจริงเลย
เฮ้อ อืม อ่า เหนื่อยไหม นิดๆหน่อยๆเหมือนจะต้องเติมพลัง
อืม เออหิวเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะอินเสิร์ตไปเลยที่ตรงกลาง
หิวป่ะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรยังไงเอาอะไรมาฝากครับเนี่ย
มีกุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
ร้านขนมไทยเป็นดั่งฝันอร่อยมากเลยนะกุ้ยช่ายนี้สุดยอดมากเออต้อง
นี่ ซึ่งเราก็รีวิวเป็นอย่างนี้เลยให้เขาได้ดู
เยอะ อร่อยจริงๆอันนี้ไปนึ่งไปเข้าเวฟได้ง่ายๆสำหรับคนที่ทอดไม่เป็น
อ่า
หรือว่าไปทอดแบบเออมีน้ำมันคือทอดบนกระทะแล้วใส่น้ำมันก็ได้
ครับ
แล้วที่ร้านเขาจะมีการ์ดบอกเทคนิคการทอดด้วยนะ
โอเคนะ
โอ้สุดยอดอร่อยต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม
อ่าแล้วแหละ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดมากเขาบอก
อ่า
เก็บในอร่อยจริงๆ
ของมันคู่กัน
สีไม้อร่อยแล้วนี่
เหมือนคนไทยกับดวงแหละ
อ่าใช่แล้วที่สำคัญนี่สีไม้
ครับผม อะไรอ่ะ
ให้ทาย พุไม่ใช่
เต้าหู้ยี้เหรอ
<laughs> พุดดิ้ง
เอาพุดดิ้งเหรอ
พุดดิ้งไข่มุกมะพร้าวอ่อนตีไม้แกะชิมเลย
ตอนนี้
เออแกะเลยเดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อ
มันเลียวไปป่ะผู้กำกับทำยังไงกินเลย
กินได้เลย
เอา
ทานได้เลยทานเลย
เอากินเลยโอเคเก่งทุกอย่างเก่งไปหมดเลย
ฉีกต้องฉีกข้างๆค่ะแกะมันมีที่เอาเขาแกะให้แล้วค่ะ
อ๋อ อ่าล่าสุดผมดึงไปเลยโง่เลยดูดวงความฉลาดได้ไหมฮะ <laughs> ดูจากโง่เฮงเหรอ
<laughs> ทานเลยทานเลย
มาฮะ
มันจะมีลูกกลมๆ
เออ ชอบรายการนี้ผู้กำกับบอกช้าๆด้วยชอบผมชอบ
กินช้าๆนะ <laughs>
นี่นะครับผม
สีไม้ทานแล้ว มันมีลูกเม็ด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 ดูลูกดูลูกกลมๆอร่อยหอมหอมอะไร
หอม หอมกระเทียมไม่ใช่หล่นเลยความอร่อยทำยังไงลงไปกินเหรอ
เอาหล่นเลย
<laughs> หอมมะพร้าวครับ อืม
อร่อยไหม
เฮ้ยมันละลายในปากเลย
เออจริงๆอร่อยจริงๆคุณเดียวทานแล้วอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอร่อย
หอมด้วยแล้วยิ่งถ้าแช่ในช่องฟรีซที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะไม เด็ดเลยสุดยอด
ดีคุณ
หอม
ควรซื้อ
ควรซื้ออย่างยิ่งจริงๆอร่อยจริงๆ
ควรกิน ติดบ้านไว้ใครมาแขกบ้านแขกเรือนมาเอาไปให้เขากิน
อืม มีสองรส
เอามีสองรส ต้องชิมสองรสด้วย
สองรสเลย
สองรสไปอีก
เอออันนี้ชาไต้หวัน
ได้ครับผม
พุดดิ้งไต้หวันอร่อยมาก <chuckles> อร่อยจริงใช่ไหม
ขออันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่เลียวจริง
อร่อยจริงใช่ไหม
ใช่
อร่อยจริงจริงๆ
เสียงเมื่อกี้ก็คือคนเอ่อคนดูอยากเดินมาตบปาก <laughs> ได้อ่ะเดี๋ยวเอาไปกินที่บ้าน
<chuckles> เดี๋ยวเอากลับไปทานที่บ้าน เจ้าของร้านให้มาเลยเดี๋ยวมายเอาไปทานที่บ้านเลยไป
ได้ฮะแล้วก็มีข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอีก
มีข้าวต้มมัดด้วยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ชาไต้
ถ้าแกะตรงนี้จะดูนั่นไป
ดูเอา
โอ้โหทีมงานเหมือนเตรียมมาพร้อม <laughs> ทีมงานทีมงานยื่นมาให้เลยว่ะ
<chuckles> จริง สี สีไม้ต้องทานอันนี้ของคุณยายสูตรคุณยายอร่อยมาก
ได้ครับขอสักคำหนึ่งเดี๋ยวจะไปช่วงจะจะพูดต่อนะ
อ่า ค่ะ
อ่า
ข้างในเป็นไส้กล้วย
เฮ้ยเราเคยโพสในทวิตเตอร์
ปกติจะมีถั่วดำแต่ว่าร้านนี้เขาไม่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ทานถั่วดำเขี่ยทิ้ง
ถั่วดำ ใช่
เขาก็เลยตอบสนอง
เป็นป่ะกินพวกนี้แล้วไม่กินถั่วดำอ่ะ
ถั่วดำแล้วเขี่ยทิ้ง
เออ
อันนี้เขาเลยตอบสนองไม่ใส่ถั่วดำไปเลย เป็นไง อร่อยไหม
ชอบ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 
หอมไหม มันเด็ดตรงที่ไม่มีถั่วดำเนี่ยแหละ
ใช่ผมชอบ
เพราะว่าคนชอบเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งอ่ะ
มันหอม
หอมไหมหอมเนาะ
คือเนื้อ อ่ะไม่หมดปากเดี๋ยวโดนตีอีก
<chuckles>
ไม่อยากรู้อยากรู้ปกติแล้วอะเวลามาเข้าเว็บต่างๆเงี้ยทุกคนก็จะแบบชอบเช็คดวงตอนเช้าอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะมีปักรายวัน
อ่า
ปักรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนรายปีอะไรเงี้ยของครูเดียวเป็นยังไงอะไรยังไง
รายสัปดาห์ อ่า จริงๆแล้วการดูดวงของครูเดียวครูเดียวไม่นิยมดูแบบภาพรวมของคนเพราะอะไรรู้ไหม
ยังไงฮะ
จริงๆแล้วสาเหตุที่ไม่ดูเพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะมาย
ถูกต้อง
อันนี้บอกไว้ก่อนคือมันไม่ได้ตรงไม่เหมือนกับการที่มายมานั่งเจาะดวงกับครูเดียวส่วนอันนี้เป๊ะเลย
อ่า
เป๊ะเลยถ้าอยากรู้คือต้องมาอย่างนี้เลยเป๊ะเลยแต่ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้ดูได้คร่าวๆแต่จริงๆสายของครูเดียวอยากให้เสริมมากกว่าเสริมแล้วมันปัง
อืม เป็นคร่าวๆอยากให้เสริม อ๋อ
ที่ว่าเสริมให้ลูกศิษย์ทุกคนแล้วกลับไปแล้วแบบได้เงินกัน
อ่า
แก้ได้คือแก้ถูกจุดเลยของครูเดียวไม่มีอะไรเอาตรงๆเลยเพราะเป็นคนตรงอยู่แล้วไงดังนั้นทำอะไรตรงๆแก้ตรงๆ
ก็คือจะบอกว่าอย่างนี้ว่าอ่ะไอ้ปักรายวันรายเดือนรายอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นบางอย่างอ่ะ
ไม่อ่า ทำไมบางคนบอกไม่ตรงไงเออ
ไม่ตรง เนาะมันคือ
มันไม่ได้ทุกคน
มันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกบางอย่างมันอาจจะแบบเฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าเกิดหมอดูบอกว่าเนี่ยคุณจะรวยคุณจะถูกหวยแต่คุณไม่ซื้อหวยคุณจะถูกไหมไม่ถูกเด้อ
อ่ะ อืม อ่ะแต่ว่าถ้าอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวแถมให้นิดนึง
อืม ยังไง
เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยา
ครับผม
ดาวอะไรย้ายข่าวออกทั่วไปเลย
พฤหัส
อ่า พระเออดาวดาวองค์นี้เป็นดาวครูครูบาอาจารย์
ครับ
เขาพักองศา คือเป็นไม่ต้องถามต่อนะเพราะเดี๋ยวจะงงอีกเดี๋ยวถามส่วนตัวก็คือเป็นเป็นดาวของครูบาอาจารย์
ใช่ใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ย ดาวเนี่ยย้ายเข้าไปในราศีลัคนาราศีมังกร
มังกร
แล้วมังกรเนี่ยเขาจะเป็นคู่มิตรเป็นเพื่อนพอเข้ามังกรจะยิงตรงไปที่กรกฎ ดังนั้นเหมือนกับเขามีเพื่อนอ่ะเขามีเพื่อน
อ๋อฮะ
พอเข้าไปคือเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวให้คุณอ่ะ เป็นดาวให้คุณเป็นดาวดีอะค่ะดาวผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ การเงินกันทุกอย่างเลยดีมากดังนั้นคนที่เกิดราศีมังกรลองดูตั้งแต่ดาวเริ่มย้ายมาเนี่ย คุณจะค่อนข้าง เริ่มมีอะไรดีๆ
ก็คืออะไรติดติดขัดขัดๆก็จะไปได้เรื่อย
จากจากที่เออไอ้ที่เคยติดขัดมันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มดีแล้วเผอิญเขาไม่เข้าคนเดียวเขาไปจุงมือกรกฎเข้ามาด้วยก็คือเหมือนเพื่อนกันไง
ๆตอนนี้ลุ้นว่าจะมีราศีเราไหมก่อน
อ่ะมีอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นอยู่
ราศี
อืมตุลฮะ
ตุลอ๋อยัง
อย่าอะ
ยัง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 
เข้านะ
ยังยังรอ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 นิดนึงรอนิดนึง
เอารอนิดนึง
อันนี้อันนี้ให้เป็นตัวเอกก่อนเอกก็คือมังกรแล้วก็ไปยิงสู่ที่กรกฎ
มังกร กรกฎครับ
ทำให้กรกฎก็โชคดีไปด้วยในเรื่องความรักการเงินอะไรที่เคยติดขัดอยู่ดีมีงานใหญ่เข้ามาปังเลยมีเซ็นสัญญามีอะไรทุกอย่างดีมากผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณดีมากเลยอันนี้ครูเดียวพูดหลักๆสองราศีนี้ที่ชัดเจนเป็นเป็นพระเอกนางเอกเลยอะถ้าเปรียบแล้วก็อาจจะมีแถมเออธนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินเรื่องเงินการเงินเมษเงี้ยการเงิน
อืม ธนูบ้าง อ่ะธนูเมษด้วย
เออประมาณสี่ราศีแต่ชัดเจนที่สุดคือมังกรกับกรกฎ
มังกรและกรกฎ
มังกรอันดับหนึ่งเลยค่ะชีวิตดีมากเลย
อืม อ่ะมังกรหนึ่งมังกร
ชีวิตดี ใช่มังกร
กรกฎ
กรกฎ
อ่ะแล้วก็ธนูกับเมษตามมา
ธนูกับเมษอันนี้คือในตามศาสตร์ของครูเดียวนะเออก็คือชัดเจนที่สุด
ครับผม อีกเรื่องนึงที่อยากรู้อยากรู้จริงๆอ่ะคุณเดียว
เรื่อง
ถ้าเกิดเอาเป็นของมงคลสำหรับเราเสริมดวงที่บอกตะเกียเราได้ยินอยู่เรื่องเสริมดวง
อ๋อเสริมดวง สีไม้อยากเรื่องอะไร
เป๋าตังค์
เรื่องเงินเรื่องเงินกระเป๋าตังค์
<laughs> เรื่องเงินเรื่องเงินเลยเรื่องเงินคือสำคัญ
สำหรับศาสตร์ของครูเดียวเนี่ยศาสตร์อื่นอาจจะมีการดูตามสีใช่ไหมคะแล้วแต่เลยตามสีแล้วแต่เลยแต่ของครูเดียวไม่
ครับ
อันนั้นมันเหมือนครูเดียวมองว่ามันเป็นการค้า ถ้าจะบอกว่าหลอกเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าคนแถวนี้โดนมาใช่ไหมก็เลยแบบแต่เราก็ จริงๆเราไม่ได้ว่าใครนะอันนี้มันเป็นความเชื่อศาสตร์ใครศาสตร์มันแต่ศาสตร์ของครูเดียวอ่ะไม่ได้ซีเรียสแต่จริงๆมันก็มีเรื่องสีนั่นแหละแต่ว่าเราจะเน้นอย่างนี้ดีกว่าไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
เลือกกระเป๋าตังค์ให้เหมาะกับเรา
อ่า
ว่าใช้แล้วปัง
อืม
สีไม้เป็นกระเป๋าตังค์แบบไหน
อุ้ย
มีมาป่ะ
เฮ้ยก็ตอนตอนที่คุณเดียวบอกว่า
เอามาป่ะ
ตอนที่คุณเดียวบอกว่าเออ
ก็เลยไม่หยิบมาเลย
ไม่หยิบมาเลยแล้วรู้สึกว่าใช่ฉันเองแหละฉันนี่แหละจ้าฉันแหละ
<laughs> อ่ะเหรอ
ฉันแหละที่แบบว่าเออเป็นเหยื่อการตลาด
เออ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทฉันซื้อมาเลย
เออ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวดีมาใช้แล้วดีมา
<laughs> ก็ ไม่ถือเลย
ไม่ถือเลย <laughs> ไม่ถือเลย
<laughs> ไม่ถือเลย
จริงๆแล้วกระเป๋าตังค์ที่ดีนะตามหลักนะตามศาสตร์ของครูเดียวที่ปู่เคยบอกทุกครั้งแล้วครูเดียวจะใช้มาตลอดบอกที่บ้านด้วยเราจะใช้แบบยาวไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง
ครับ อ่ะแบบยาว
ผู้ชายอาจจะเป็นแบบยาวพับเฉยๆแบบยาวประมาณเนี้ยยาวยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาว
ห รือแต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงลักษณะต้องมีเหมือนซิปรูดนะคือทุกอย่างต้องถูกปิดหมดปิดหมด เงินจะได้ไม่รั่ว
เป็นทริค
จริงๆเทคนิคถือติดกระดุมปิดอะไรแต่ส่วนใหญ่ครูเดียวปิดมาคือต้องมีซิปคือไม่ให้เงินหลุดเลยอะกระดุมอะไรทุกต้องปิดให้หมด แล้วต้องแบบยาวแบงค์ห้ามยับ
แบงค์ห้ามยับ
ถูกต้องแบงค์ห้ามยับจริงๆสีไม้แล้วก็อีกสำคัญเทคนิคที่ครูเดียวใช้มาตลอดและบอกคนที่บ้านและบอกทุกคนแล้วได้เงินจริงๆสีไม้รู้จักเหรียญดอลลาร์เออแบงค์เออดอลลาร์ใช่ไหม
อืม อ่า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 
หนึ่งเหรียญ
หนึ่งดอล
ยูเอสนะเออหนึ่งดอล ยู เอส เอาแลกแบงค์ใหม่แล้วใส่เข้าไป
อ่ะพอหอมปากหอมคอนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับผมวันนี้เราก็ได้มารู้จักนะฮะทำความรู้จักกับครูเดียวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับและรวมไปถึงฤกษ์งามยามดีต่างๆนะครับผมว่ามีปักแบบไหนอะไรยังไงบ้างในการดูดวงนะครับผมแล้วก็ศาสตร์ต่างๆนั่นเองครับของครูเดียวที่เอามานำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันและก็ทริคเล็กๆน้อยๆกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังค์นะฮะ
อืม อืมดวง กระเป๋าตังค์ ต้องเลือกแบบไหนต้องเลือก
ใช่
อย่าลืมนะต้องเลือกยาวๆนะสี่เหลี่ยมเลยผืนผ้ายาวๆแล้วก็รูดซิปปิดให้แบบไม่ให้เงินรั่วเลย
อ่า
แล้วที่สำคัญนะสีไม้กลับไปเลยนะไปแลกเงินดอลลาร์มาใส่เลยแบงค์ใหม่
ถูกต้องครับผม
จะได้ค้าขายต่างประเทศเงินจะเข้ามาเยอะมหัศจรรย์มากเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆเลย
จริง ใช่ฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ครูฝากเพจดีกว่าครับผม
ค่ะถ้าอยากรู้นะคะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือว่าประสบการณ์ที่ครูเดียวผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะรวยจน ได้รู้แน่นะคะหรือว่าเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับการไปมูที่ไหนที่ทำให้เสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นและรวยขึ้นอย่างทันตาเห็นนะคะคุณต้องติดตามในเพจพาไปมูกับครูเดียวค่ะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะกดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะพาไปมูกับครูเดียวนะคะ
เออปากครบปากเก่งเหมือนกันนะเนี่ยครูอ่ะสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณนะครับสถานที่ที่ให้เรามาถ่ายนะฮะเป็นสปอนเซอร์ถูกไหม
ได้
ถูกอ่ะอะไรนะ Foreste Cafe นะครับผมอยู่กลางใจกลางเมืองของนนทบุรีเลยนะครับผม
อยู่ที่ปากเกร็ด
อืม
บรรยากาศดีมากเลยตีไม้
ดีมากเดี๋ยวเรา insert ให้ดูอีกหนึ่งทีนะครับผมแบบสั้นๆกระชับกระชับ
อาหารอร่อยไหม
อร่อยครับผมใช่มีปลาให้เล่นด้วยเด็กตกไปเออใช่เด็กเนี่ยเล่น
สุดยอดเลยอ่ะ มีไป <laughs> ตกลงไปกินได้เลย
อืมเล่นตลอดเลยข้างหลังมาเดินวับไปแวบมาวับไปแวบมาคือเราก็เห็นไงก็บอกเลยว่าใช่
เลย โหแต่บรรยากาศดีจริงๆมันต้องต้องขอบคุณจริงๆสถานที่สวยงามมากบรรยากาศคือไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบบรรยากาศที่มันดูร่มรื่นอยู่ในใจกลางเมืองอ่ะซึ่งมันหาไม่ได้แล้วเออมาย่อที่นี่
ครับผม อ่า เอาเขาใหญ่มาย่อให้อยู่เราใช่
บรรยากาศดีอาหารอร่อยด้วยนะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมก็ขอกินไปเรื่อยๆ
อืม เอากินก่อนเลย
ถูกต้องครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แบ่งกัน
อืมครูอ่ะไปตีเนี่ยเอาในคนละชิ้น อร่อยครู
อร่อยมากอร่อยมาก
ดี ข้าว ขอข้าวเปล่าห้าบาทได้ปะ เอามากินเนี่ย
ทานจะทานกับอะไร
อาหารกันนี้
อาสีหมายของนี้อร่อย
ครับเย้